กลางวันจะไม่ออกกลางวันก็จะแบบนอนพักผ่อนแล้วก็คนที่ซาอุดีอาระเบียเนี่ย เขาจะเหมือนคนอาหรับหลายๆประเทศก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแรงงานก็จะเป็นต่างชาติหมด ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนซาอุดิเนี่ยก็จะเป็นคนเหมือนเป็นหัวหน้างานทำงานแรงงานไม่มี จะไม่มีจะเป็นข้าราชการตำรวจทหารอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยงานอะไรต่างๆมีเจ้าของกิจการ แต่ว่าถ้าแรงงานจะไม่มีถ้ากลางวันก็จะเป็นแรงงานทำต่างชาติทำ ดูสิ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เห็นแรงงานต่างชาติก็หลายคนเนาะที่พอเขามาเสร็จปุ๊บเขาก็มาฝันกันอะเนาะใฝ่ฝันกันว่าอยากมีเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านอย่างมีความสุขอย่างเงี้ย พี่อ้วนก็ไม่ใช่เที่ยวแบบเธอเห็นไหม ไปเที่ยวก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานะ มาก็มาต่อเครื่องมา economy นะกี่บาทวะพีท
เราบินเรา2 วันบินอ่ะแม่มันก็ราคาแล้ว
34,000
36,000 36,000
36,000ตีไป36,000
เพราะเรามันไม่ได้จองล่วงหน้าเราจองปุ๊บแล้วเราก็
ถ้าเกิดว่าจองล่วงหน้ามันถูกกว่านี้เนาะ แล้วก็
ประมาณหมื่นไปไม่เกิน20,000ครับ
ถ้าจองอะเหรอ
ใช่ครับล่วงหน้าอัน ถ้าจองประมาณ3 เดือนอ่ะเมื่อกี้ลองเข้าไปดูถ้าเกิดเป็นเอมิเรตอยู่ประมาณสาม27,000
ว้ายตายแล้วจองเลยไหม
ถ้าเป็นเอมิเรตถ้าเป็น
จองเลยไหมปลายปีมากันอีกจะได้ถูกไปต้องหมื่นกว่า
ใช่แม่
พี่บอกจองเลยแม่ เนี่ยอย่างเงี้ยเวลามาเนี่ยก็ถามว่าใช้เงินไหมก็ไม่ค่อยใช้เงินนะ มาก็มาทำแบบมาทำตัวธรรมดาธรรมดา
คุณพีททำทัวร์ฮ่องกงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยมี contact ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวเอาไป
ก็
contact ส่ง contact
ใช้ชีวิตธรรมดามาก็มาแบบว่าธรรมดาเลยอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เดี๋ยวเอาเฟซไปด้วย
แต่ก็มาบินต่อที่นี่ มาบินต่อที่ฮ่องกง
เพราะเฟซคนอื่นเวลา add เข้ามามันจะเป็นติด
เหรอ
พอของหนูมันล็อกเอาไว้
และจากฮ่องกงก็บินต่อมานี่ประมาณ7 ชั่วโมง
พี่เดี๋ยว 10 ถึง 13
จากไปฮ่องกง3 ชั่วโมงแล้วก็ต่อจากฮ่องกงมาที่นี่
เหรอ
วันนี้เพิ่งคุยเสร็จ
7มันก็ถูกดีประหยัดดีเสื้อก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะเสื้อก็เสื้อเก่าตั้งแต่
อันนี้เขาจะเป็นเรื่องแบบ ของ ประเทศไทย
อ๋อ
7 ปีมาแล้วเสื้อตัวเนี้ย
ก็เลยแอบดูแล้วว่าถ้าของพี่อยากไปที่
ภาษา
ไปถ่ายหนังที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อของชิ้นเดียวคือเสื้อตัวเนี้ยซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นตอนลดราคา
ตรงไหนอะ
เนี่ยซื้อมาตัวหนึ่ง400-500 บาทแค่นั้นเองนะ7-8 ปีก็ยังใส่ได้อยู่ก็ใส่ถุงพับไว้อย่างเงี้ย แล้วเวลาอยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้ใส่อะนะแล้วก็ เสื้อผ้าก็อีแขให้ก็มี
อืม
แต่จริงๆแล้ว
อีแขให้
ฮ่องกงเป็นเมืองที่แบบโอเค
พี่ผมเคยไปแต่ว่า
ไปไหว้ใช่ไหม
ไปแบบ
ถ้าไปต้องไปหลังพฤศจิกานะเพราะวัด
เก็บตังค์ไว้ตั้งแต่เป็นสาวๆไง
เปิด
อ๋อยังไม่รู้ว่า
หวัดดีหมัด
ไปเมื่อไหร่
เก็บตังค์ไว้ตั้งแต่เป็นสาวๆไกลเหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันเพราะรับโปรแกรม เดี๋ยว
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าบินตรงจากประเทศไทยเลยมันก็น่าจะประมาณ
ชื่อเฟซ เปลี่ยนไปอะไป
ถ้าหนูอุ่ม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบินตรงจากประเทศไทยมาซาอุกี่ชั่วโมงนะ
เจ็ดค่ะ
7 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่นี้พอมันไปเวียที่นู่นเนี่ยก็เลยกลายเป็นประมาณ11 ชั่วโมงไง late ไปอีก4 ชั่วโมงเพราะว่าบินตรงวันนั้นไม่มีเลย มีใบเดียวใช่ไหมวันโอ้ไม่มีสิ
ไม่มีครับตอนที่เราบินเต็มหมดเลย
ไม่มีเต็มหมดเลยไม่มี บินเต็มเต็มเครื่องบินเต็มหมดเลยแล้วมันจะมีเหมือนกาตาร์แอร์ไลน์อ่ะบินก็มีที่นั่งอยู่ที่เดียว
ใช่ที่เหลือเป็น BC หมดครับ
ที่เหลือเป็น business หมดเลยมันก็จะแพงมากเราก็ไม่มาแบบถูกๆเอา
คุณบีชื่ออะไรนะ
มาแบบไม่แพงอ่ะโอ้ยสวัสดีมาเลยกุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่าตั๋วต่างกันเหรอคะ
ไปแต่ไปเองไง
ต่างกัน20,000เธอเราก็คิดว่าเออมันนั่งอยู่บนเครื่องบินเฉยๆก็4 ชั่วโมงก็
บินไปเองกลับเองเราก็ไม่ได้ แบบมีคนแนะนำหรืออะไรเลย
เงินยังอยู่อีก 20,000 แล้วก็ถ้าเกิดเป็น business ก็ต่างกันประมาณ70,000ก็เอาไม่เอาอะนั่ง
ไปแบบ อืมเดี๋ยวรู้จักก่อนเดี๋ยวถ้าเกิด
ตรงไหนก็ได้
ได้หรืออะไรยังไงเดี๋ยวทักไปบอกคุณบีก่อนเนาะ
จริงๆเพราะว่าฉันจะเป็นคนอย่างนี้นะเวลาจะขึ้นเครื่องบินอ่ะ
ไปกันแล้วเนี่ย
ฉัน จะเข้าห้องน้ำฉี่เฉออะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ขึ้นเครื่องบินเสร็จก็จะหลับอยู่ริมหน้าต่างทุกครั้งเลย เหมือนเที่ยวที่แล้วเนี่ยเหมือนเที่ยวที่มาเนี่ยจากกรุงเทพฮ่องกงนี่เครื่องบินยังไม่ขึ้นเลยนะสลับแล้วอะ
ส่ง Messenger ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยว
แม่คิดไกลโอ้คิดไกลสิลูกถ้าคิดไกลถ้าคิดไม่ไกลคิดสั้นๆคงชีวิตคงไม่สบายขนาดนี้อะ จริงๆแก่ตัวมาก็คง
อยากไป
ได้เลยครับถ้าเกิดไป
ถ้ากินไปทำไปใช้ไปสุรุ่ยสุร่ายไปแก่ตัวมาคงตึกรามบ้านช่องคง
ถ้าเกิด บอก
ได้ได้
ไม่มีอ่ะ ต้องเก็บหนูค่อยๆเก็บแล้วก็
ไหนอะ
มันก็ผ่านมาได้เห็นไหมล่ะ
นี่ครับ
เธอรู้ไหมมาเนี่ย
ใช่
มาที่นี่นะฉันก็ เนี่ยได้รับความเมตตาจากน้องกิ่งกับท่านทูต
อืม
ดาม ก็
พี่ก็ปิดเอาไว้เนาะ
ใช่
ยังไม่ได้ใช้จ่ายอ๋อมีกินข้าวไปมื้อหนึ่งนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ใช้เงินไปยังไม่ถึงหมื่นเลยเธอ
ขึ้นไหม
ไม่เป็นไรหรอกมาเที่ยวช่างมันเถอะจะหมดกี่หมื่นก็ชีวิตเราทำมาหากินมาเยอะใช่ไหมตั้งใจว่ามาเที่ยวหนึ่งก็ใช้สัก100,000 100,000 กว่าบาทแต่ว่าเที่ยวนี้น่าจะหมดปะเดี๋ยวนะ30,000 40,000 50,000น่าจะสัก50,000ก็อยู่แล้วอะ
เดี๋ยว ลองไปปลดล็อก
โอ้ยอารีบัวสีคิดถึงเธอนะทุกคนน้องเล็กนะคะ
เอาไว้ก็ได้เดี๋ยว
ได้ได้
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ย แต่เป็นคนโชคดีที่เวลาไปไหนมาไหนแล้วก็คนก็จะรักเมตตาคนจะไม่เกลียด
อ๋อฮ่องกงที่เดียวใช่ไหมคะ
คนไม่เกลียด
อืม
ประเทศอื่นก็ไม่ค่อย
ไปก็ได้นี่ก็คือเนี่ยเขาก็จะเชิญมาอีกเนี่ย
ใช่ใช่
จะชวนมาเที่ยวอีกที่ งานวันชาติ
ไปมากี่ปีแล้ว6-7 ปี
งานวันชาติที่
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปอีกเลย
สถานทูต
จริง
แต่ยังไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าเพราะว่าติดทำงานถ่ายละครอยู่ไง
ทางนั้นก็โอเคนะคะ
ทัวร์กลุ่มหนึ่ง 10 ถึง
อืม
13
ไม่บางทีอ่ะชวนเพื่อน
พีทเมื่อกี้มึงหลับไหม
ไม่ได้หลับแม่นั่งคุยงานฮ่องกง
กูหลับไปชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงตื่นมา4:30อ่ะแสดงว่าหลับไปประมาณชั่วโมงครึ่งเมื่อกี้เนี่ย
อืม
สนุกค่ะ โอ้ยโอยาใช่ไหมเธอ
บ้าง
ใช่ครับไปคือ
ใครวะเนี่ย
ไปฮ่องกงหนูก็เหมือนไปดูแลลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
สนุกเธอ
สไตล์ เราชอบสไตล์แบบนี้มันก็เป็นจุด
โอ้
เราชอบดูแลชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ชอบแชร์ชอบ
สนุก
ใช่
take care
เนี่ยมาโอ้โหสนุกมาก
ก็เหมือนกันนะพี่อุ๋มทำงานหรือว่าเราต้องดูแล
เมื่อวันนี้จะออกไปดูโชว์เดี๋ยวท่านทูตพาไปดูโชว์
คนชมบางทีจบปโทนะ
ถ้ายามาโอ้ยโอยาถ้าเธอมาสบายเลย
แต่เป็นจุฬาทุกคน คือนาง พุทธจะมีไปทำงานฮ่องกงด้วย
จริงๆนอนในท่านทูตเนี่ยนอนในสถานทูต
ก็เหมือนกับ สามารถอยู่ในส่วนการพัฒนาชุมชนได้เลย
ห้องหับดีดีท่านรับรองดีเปิดแอร์ก็เนี่ยเธอดูนี่อายาโอยา
ก็คือก็จบ ถ้า เราที่เรียนทั้งสอง
เธอดูนะเธอดูอ่ะทุกคนนะ
เนี่ยมัน
ทีแรกว่าเธอว่าจะเสียดายเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ้าเรามีเจ้านายดี
เดี๋ยวพาไปดู
สวยเราอีกเนี่ย
โอ้ดีดีเรา
นะ นี่มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพามาดู
พี่อุ๋มก็
เนี่ยเข้ามายา พาทุกคนมาดูนะคะที่ทำเนียบนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะอย่างนี้ มาตรงนี้ก็คือแบบไม่ต้องเสียดายเธอเที่ยวหน้านี่ไงขึ้นไปก็เราก็นอน2ห้องนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะคะลงนามต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีนี่ไงรูปพระบรมฉายาลักษณ์ มีธงไทยแล้วก็มีธงซาอุดีอาระเบีย แล้วพอเสร็จแล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าศิลปะไทยนะคะตั้งอยู่มีลิฟต์ด้วยตรงนี้ขึ้นไปบนลิฟต์ก็ได้แล้วก็จะมีห้องที่ ไว้รับรองอาคันตุกะมีสระว่ายน้ำตรงนู้นด้วย แล้วพอเข้ามาถึงก็โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะเป็นบาร์น้ำ
ครับอย่างพาลูกค้าไป
ตรงนี้เป็นบาร์น้ำแล้วก็นี่ไง
คือที่ร้านเขาอะไรเงี้ย
เป็นบาร์น้ำแล้วก็
ใช่ครับ
นี่ไง
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของ
แล้ว
นี่
เรา
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
เป็นเหมือนกับ symbol ของเรา
นั่งกัน
ใช่ครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดวัฒนธรรม
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นครัวเป็นอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
อีสาน คนนี้ก็อยู่ประมาณ
อ๋อหนู
สวยนี่ไง
อยู่จันทร์บ้านเกิดคน
นอนโอ้โห
มาอยู่จันทบุรีตั้งแต่เด็กก็
จริงๆเธอ
พี่อุ๋มอะมีน้องที่สนิทกันเป็นเจ้าของสวนทุเรียนเหมือนกัน
แล้วก็ เนี่ยน้องๆเขาก็ดูแล
อืม
มีคนดูแลเรา3 คนก็ทำอาหารวันนี้ก็กินผัดกะเพราเธอผัดกะเพราทะเล กินไป2 จานวันเนี้ย
ไม่เป็นไรแต่ไงเดี๋ยวคุยกัน
กินผัดกะเพราทะเลไป2 จาน
โอ้ย เดี๋ยวเขียนชื่อไว้ก่อน
แล้วก็เมื่อเช้าก็กินก๋วยจั๊บยวน
เดี๋ยวลูกค้าเยอะ ค่ะเดี๋ยวคุยก่อน
แล้วก็ผลหมากรากไม้
พี่อุ่มนะคะ
วันหลังมาท่านทูตเป็นคนน่ารักมากอะ แต่รู้แล้วว่าต่อไปต้องอะไรมากุ้งแห้งตัวโตๆไอ้อุ่มเมืองของเมืองไทยที่นี่ต้องการคือต้องการอะไรมั่งอะ
อะไรคะ
ของเมืองไทยต้องการอะไรมั่งน้ำพริกเหรอน้ำพริกก็คือที่นี่อาหารไม่ขาดเนาะ
มันมีน้ำพริกผมใส่กระเป๋ามาเป็นน้ำพริกแมงดาพริกนรกแมงดา
น้ำพริกก็ดีค่ะคุณแม่แต่ส่วนใหญ่อะเราจะมีร้านฟิลิปปินส์ร้านอินโดร้านเกาหลีร้านที่ขายของเอเชียเราก็
ไม่ขาดเนาะ
ไม่ค่อยขาด
อาหารไม่ขาดเลยอ่ะ
ไม่ขาดค่ะกระทงกะทิมีหมดค่ะ
ท่านทูตก็กลับมาเนี่ยรับประทานอาหารที่บ้านอ่ะที่ตรงเนี้ยทุกมื้อท่านทูตอ่ะ
พี่อุ๋มสอท
กะทินี่
ไม่ ต้องขอวีซ่าค่ะหนู
เป็นขูดจากกลิ่น
ต้องขอวีซ่าค่ะแต่ว่าตอนเข้ามาเนี่ยเข้าช่องทางพิเศษ
กระป๋องก็มีเป็นกล่องบางทีเราก็ไปซื้อบาเลน
เวลา
ไม่ต้องไปเรียงแถวนะคะเข้าช่องทางพิเศษนะคะแล้วก็
ก็ซื้อ
แม้ขนาดเข้าช่องทางพิเศษก็ยังโดนแบบ
ทุกอย่าง
ฉันยังโดนตรวจเลยว่า
ที่แพง
อืมบอกไป
ทำไม
สอทนะคะจากซาอุ
ในพาสปอร์ตอายุจะ70อยู่แล้วทำไมหน้าไม่ใช่อะไรเงี้ย
อ๋อหนูติด
มีเป็นกระปุก
แล้วก็ให้เราพิมพ์
ติดมาแล้วเพราะ
เผื่อว่าตามไม่ได้
นิ้วให้เราดูม่านตาพิมพ์นิ้ว
ใช่ติดมาเพราะว่า
แต่ปรากฏว่า
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ติดทัวร์
กินไม่ไหวไม่ไหวจน
เออ
กินไม่ไหว
ก็แต่ว่าเจ้าหน้าที่
แล้วเดี๋ยวไปของใคร
สำนักงานทูต ไปให้การต้อนรับนะไปดูแลไปเป็นคนพามา
ทางด้วย
พอลงเครื่องบินก็พามาเลย ช่องทางพิเศษ
กินของก็โอเคมากแบบดีเลยแต่ยิ่งเป็นหน้าหนาว
ตรวจเข้มค่ะหนูเราต้อง
นี่ ดีมากอยากให้
เข้าใจเขาว่าตรวจเข้มค่ะเพราะว่า
อ๋อวันที่5 ธันวาค่ะ
มันคือ
เป็นผ้า
ต้องเดินทางตั้งแต่วันที่3
เตรียมผ้า
มันถึงไม่มีอะไรไง
ผ้าไทยผ้ามัดหมี่
เขาตรวจเข้มแบบนี้ถึงไม่มีอะไรที่ซาอุดีอาระเบียเนี่ย
5ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
จริงๆหัดจัด 5
ถึงไม่มีอะไรไง
อ๋อ6 7 8
ปีที่แล้วนะ
ถ้าสมมุติว่าตรวจไม่เข้มละหลวมมันอาจจะมีอะไรก็ได้แต่ยาเสพติดแรงมากนะเธอ
เจ็ดแปด ไม่รู้ปีนี้จะมีอะไรพิเศษแต่ว่าปีที่แล้ว
ยาเสพติดแรงมากบอกกฎหมายแรงมากเธอ
ห้ามเพราะเราจัดที่เคาน์เตอร์พาเลทแต่ปีนี้จัดที่นี่เลย
ของมีคมยาเสพติดอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยอะ
เพราะว่าทำเนียบเสร็จแล้วสถานทูตเสร็จแล้ว
แล้วก็การแต่งตัวเนี่ยที่แรกเมื่อกี้ว่าจะใส่เสื้อตัวที่ใส่ไปรายการแฉสีชมพูอ่ะมันก็จะมีความเซ็กซี่หน่อยๆอะไรเนอะก็
เอมิเรตก็มีเอมิเรต
อย่าเลย ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นโอมานโอมานมีแปด
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น
โอมานก็ต้องต่อเครื่องไหมคะ
เดี๋ยวเราแต่งตัวแบบ
ต่อครับมี
บ๊อบแวร์มันดูเป็นไม่ให้เกียรติกับ
แต่ถ้าเป็นของอัน
ทางที่
ซาอุเลย
กระเทยเข้ายากไหมหรอ
การบินตรง
ใช่ครับซาอุเลย
คือน่าจะ
5 ธันวาก็น่าจะประมาณนี้
นี่ไงนี่ไง ก็บอกแล้วว่านี่ไง
อืมต้องไป
นี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะนี่เป็นกระเทยนะวีที คือมันเหมือนกับแบบว่าเข้ามามันต้องแต่งตัวเรียบร้อยอะ
ประมาณเนี้ย
แล้วก็อันเนี้ย
ใช่ครับอยาก
นักการทูต
ที่แบบว่า
ไปรับมีบัตรเข้าสนามบินแล้วก็ไปรับเป็นเด็กนักเรียนไทย
เนี่ยอันเนี้ย
รับจาก เครื่องบินแล้วก็ผ่านช่องทางพิเศษก็ยังโดนตรวจนาน เนี่ยก็ยังโดนตรวจนานตรวจตาดูหน้า ว่าใช่คนเดียวกันไหมแล้วก็พิมพ์นิ้วมือตรวจตาถ่ายรูป
3,000 บาท
ดูพาสปอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ราคาเป็น
แต่ก็
หมื่น
คือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะเราก็จริงๆฉันเป็นคนไม่มีพิรุธอะไรนะแล้วก็ด้วยอายุที่มัน60กว่าแล้วก็คงไม่ยากมากอะ60กว่า แล้วแต่งตัวเข้ามาเขาใส่กางเกงวอร์มเสื้อวอร์มเข้ามานะ
ถ้าไปเอมิเรตก็ดีเอมิเรต
ไม่ได้แต่งตัวอะไรแบบโชว์วับโชว์แวมอะไรไม่มีเลยนะแล้วมาที่นี่ก็ว่าแวมไม่ได้นะเธอการแต่งเนื้อแต่งตัวที่นี่สำคัญมาก
เครื่องใหญ่ เอมิเรตเครื่องที่ดูไบ
อืม
โอ้ไปจอด
โอ้ดูไบก็มี
สำคัญเลยแหละเราก็เลยแบบเหมือนดีแล้วที่มา
เนี่ยดูไบจอดที4 ชั่วโมง
ใช่
ดีแล้วที่ได้มา
ที่
เพราะอะไรรู้ไหม
พี่ตู้บอกว่าถ้าเปลี่ยนที่
โอ้ยหวัดดีทุกคนค่ะถ้าเราไม่ได้มาเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าซาอุดีอาระเบียเป็นยังไงไงก็อยากมาไง
โดฮา จาก เราก็จะจอดอย่างไป4 ชั่วโมงเปลี่ยนเครื่องชั่วโมงเดียวไม่ทันขั้นต่ำคือ2 ชั่วโมง แล้วโอ้มันเป็น
โดฮาที่กาตาร์
พาร์ทเป็นมิสเตอร์
เพื่อนพี่อุ่มก็อยู่กาตาร์ตอนนี้
ใช่ก็เราพาร์ทเป็นมิสเตอร์ไง
กำลังจะย้ายมาอยู่ซาอุ
มิสเตอร์อนันต์เสมาทองไง
FC จะเป็นกลุ่มบอกไง
แล้วก็
มี FC ของพี่คนหนึ่ง
แต่ว่าเขาก็
ที่ริยาดอยู่ในสตู
คนแปลเขาก็แปลนะว่า
อ๋อเหรอ
ดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนแปลเขาก็แปลว่า
ใน YouTube เราไปตอบเขาแล้วเราก็ ไม่เราตอบ
อันนี้เป็นนัก
ได้เจอเสร็จ
เพราะคนติดตาม
แสดงจากประเทศไทยมาเป็นเยี่ยมเยียนอะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่ครับ
ค่ะท่านทูตมา
แม่ครับ
สวัสดีค่ะกำลังไลฟ์สดนี่ท่านทูตมาพอดีเลยค่ะ ท่านทูตอันนี้ที่บอก
อ๋อครับครับขอบคุณนะพี่ครับขอบคุณนะ เดี๋ยวไว้
เจอเลยค่ะ
ทุ่ม 40ฮะ
ได้ค่ะ
ครับครับนะขอบคุณนะ
ท่านทูตมาพอดีเห็นไหมคนทำงานเหนื่อยทำงานทั้งวันท่านทูตไทย ที่นี่ประมาณ6 โมงเย็นค่ะหนู6 โมงตรงเป๊ะเลยที่นู่น4 ทุ่ม แม่ขายปลาทูเค็มไหมคะสนใจ หนูนี่ เอาเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวนะเธออย่าเข้ามาเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะ แล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยจริงๆเขาก็เปิดเผยเรื่องกระเทยเรื่องกะอะไรค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเปิดรับเยอะแต่ว่า ก็ยังแบบ ไม่ได้อ่ะก็ยังแบบต้องเรียบร้อยไปไหนมาไหนก็อาจจะมีคนมองแต่ว่าต้องเรียบร้อยอ่ะ มาให้น้องเขาจัดเก้าอี้แก้วน้ำมา น้ำแก้วกาแฟมาพิษดูก่อนพิษหยิบตรงนั้นมา
แม่นะ
หา
เขา
ว้า
อุ้ย อันนี้วางอันนี้ได้
มาวางนี่ ก็ นี่ไง
ได้นะหรือเอากล่อง
ถืออย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถืออย่างนี้เอา โอ้ สนุกดีค่ะบอกเลยว่า เป็นเมืองที่เขาเหมือนเนรมิตนะเธอ เหมือนเขาเนรมิตแบบว่า เหมือนแบบสั่งได้ด้วยเงินน่ะทั้งเมืองอ่ะอีกประมาณปี70มัน ทุกอย่างในซาอุในกลางเมืองทั้งเมืองริยาดจะเปลี่ยนไป คือมีเงินนะหนูมันทำอะไรทุกอย่างอะพอมีเงินก็สั่งตู้มเดียวนะทุกอย่างแบบบุ๊บแบบ สวยแบบดีเลยอะ ทุกอย่างต้องจบอะเพราะมีเงินไง แล้วซาอุดิมันก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัยนะกฎหมายมันก็ แรงพอควรน่ะ พอกฎหมายแรงพอควรนั่นแหละมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย คนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัว ใช่ไหมถ้าใครทำผิดกฎหมายก็อย่ามาประเทศนี้มาไม่ได้แล้วก็ ตอนนี้คนไทยก็น้อยนะ เพราะว่าที่นี่เพิ่งจะเปิดความสัมพันธ์ไมตรียุครุ่นลุงตู่ ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ ผู้ชายซาอุหล่อมาก ก็มีหล่อและไม่หล่อแหละเหมือนกันทั่วๆไปในประเทศไทยก็มีทั้งหล่อและไม่หล่อ แต่ว่าฉันว่าคนซาอุเป็นคนใจดีอ่ะ แม้เป็นดาราเข้าง่ายที่นี่เขาไม่รู้ค่ะว่าเราเป็นดารา ที่นี่เขาไม่รู้ ว่าเราเป็นดาราไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นเข้ามาเนี่ย เข้ามาก็ต้องทำตัวเหมือนปกติธรรมดาแต่งตัวเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อยฉันก็ลืมไปนี่ก็ใส่ต่างหูอย่างนี้มาเลยนะคือเหมือนเราไม่ได้ปิดบังอะไรอ่ะ ไม่ได้ปิดบังอะไรเพราะว่าทีแรกเลยอ่ะตอนที่เราคุยกับท่านทูตเมื่อปีที่แล้วว่าจะมาใช่ไหม ท่านทูตดามอ่ะคุยปีที่แล้วว่าจะมาก็ปรากฏว่าท่านทูตก็กลัวว่าเราจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงไหมโป๊ไหมอะไรเงี้ยท่านยังแบ่งรับแบ่งสู้เลยว่าจะไหวไหมไง แล้วตอนนี้มีโอกาสได้ทานข้าวกันที่ กรุงเทพ ก็ท่านก็เห็นว่าเราเรียบร้อยก็มาสิมาได้ อยากไปเที่ยวพ่อแม่เลยเหรอ <laughs> ฉันพูดถึงประเทศไหนไม่ได้นะ ฉันพูดถึงโอมานเห็นไหมฉันโปรโมทโอมานจนแบบโอมานดังมากอ่ะ ฉันกล้าพูดเลยโอมานนี่ดังเพราะฉันเลยนะ พูดทุกรายการประมาณ100 รายการอ่ะ พูดถึงประเทศโอมานจนกระทั่งประเทศโอมานดังมากอ่ะ เดี๋ยวจะมาโปรโมทซาอุใหม่ซาอุดีอาระเบียโปรโมทการท่องเที่ยวซาอุดีกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามีสถานที่อะไรตอนนี้เขาเชิญไปในซาอุฉันจะไปนะ ไปแล้วก็พูดแล้วก็โพสแล้วก็โปรโมทซาอุดีกว่า โอมานเขาดังแล้วตอนนี้ก็มีท่านทูตดำอยู่ที่นี่ก็โปรโมทนี่แหละอีก2 ปีเต็มที่เลยเนี่ย <laughs> ยังไงก็เก็บเงินไม่หนู เก็บเงิน หวัดดีทุกคนโทรใครอยากมาซาอุมั่งแต่ปลายปีจะไปโอมานนะจะจัดกรุ๊ปทัวร์ไปโอมานประมาณ17คน แกมาอยากมีเงินเที่ยวเหมือนแม่ ก็ต้องเก็บตั้งแต่ตอนนี้ค่ะลูก ต้องเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ บอกเลยนะว่าแม่หมูไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาได้นะแม่ก็เที่ยวตอนแม่อายุ 2552 อ่ะตอนนั้นแม่ไม่มีหนี้แล้วอะ เก็บเงินจนหมดหนี้หมดสินแล้วอะค่อยเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ทุกวันนี้ยังเที่ยวแบบประหยัดอยู่เลยเธอ แม่ไปเที่ยวแม่มาเที่ยวค่ะ ไม่ได้มาอะไรเลยค่ะมาเที่ยวเฉยๆอยากมาเที่ยวเพราะว่าไม่ได้รับงานที่อีก7 วันไง รับงานวันที่25แม่ก็กลับวันที่24ถึง4 โมงเย็นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถึงแล้วมึงกลับยังไงต่อมึงกลับรถกลับเลย
หนู รถจอดอยู่ที่โรงแรมหนูก็นั่งแอร์พอร์ตลิงก์ไปเอารถแล้วก็กลับจันทร์
กลับจันทร์เลย
ครับ
มึงจะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเพราะเรานอนบนเครื่อง8-9 ชั่วโมง เอาบัตรไกด์ส่งให้เขาไป
ยังไงคะ มาเที่ยวกับแม่เป็นไงบ้าง
ก็ สนุกมากแบบ จะบอกให้ถ้า ต้องบอกว่าหนึ่งในล้านที่จะได้มาแบบนี้เอาตรงๆอันเพราะที่นี่อ่ะมันเป็นสถานทูตเนาะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้
คุณมีเงิน100 ล้านถ้าคุณไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้
ใช่ไหม
ใช่
ชื่ออะไรแนะนำตัวสิ
สวัสดีครับน้องพีทนะครับ เป็นหัวหน้าทัวร์
ก็เธออยู่จันทบุรีเป็นหัวหน้าทัวร์อ่ะ
เป็นหัวหน้าทัวร์แบบเดินสายของฮ่องกงนะครับนี่กำลังส่ง เอกสารให้ฮ่องกงครับ
เห็นไหมใครอยากไปเที่ยวฮ่องกงนี่ก็พาหมู่เลยนะ
ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายครับอันนี้
แม่เขามีใบไอ้นี่เลย
Tourister ครับ
อะไรนะ
Tourister
tourist นะคะ
บัตรพวกนี้คือเวลานั้นเราก็ห้อยโชว์
ห้อยโชว์ไว้ว่าเขาเป็นหัวหน้าทัวร์นะคะคุณพีทไปฮ่องกงแต่ตอนนี้แม่อยู่ซาอุดิอาระเบียค่ะ เป็นประเทศที่ฉันอยากมาทำงานที่ซาอุตั้งแต่40 ปีที่แล้วนะอีพีท กูอยากมีเงินน่ะ
ที่นี่ครับ
อยากมีเงินไงตอนนั้นเขาบอกเงินเดือนตั้ง18,000 20,000ไง
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ที่นี่เมื่อ40 ปีที่แล้วอะ คือถ้าเกิดอยู่ประเทศไทยเงินเดือน200 300 400นี่เยอะมากแล้วอะ
สมัย40 ปีที่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ย18,000 25,000ก็สมัครมาทำงานอะ ที่ไหนเขาก็ไม่เอา ที่ไหนก็ไม่เอาฉันรู้ไหมเขาบอกว่าฉันน่ะเหมือนหน้าตาเหมือนผู้หญิงกลัวไม่สู้งาน ที่ไหนได้กูทั้งแบกทั้งหามเข็นรถหั่นผักจนแบบ ถ้าใครได้ฉันไปทำงานนี่จะแบบโชคดีเลยเพราะฉันเป็นคนขยันมาก ใครจ้างไปฉันไปทำงานอ่ะ แม่มี connection ไม่ใช่ connection แม่หรอกค่ะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศซาอุเนี่ยก็เป็นประเทศที่ใครมาก็ได้แต่มาถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มโปรโมทการท่องเที่ยวแล้ว แล้วตอนนี้พอดีแม่แตนอ่ะเพื่อนแม่อ้วนแม่แตนต่อจิตปานสมจิตที่เราคุยกันเป็นประจำเลยอ่ะที่เราคุยกันไปไหนมาไหนด้วยกันที่เป็นผู้หญิงอายุ66ผมขาวนั่นนะเขาเป็นน้องสาวที่รักกันมา30ปีแล้ว เป็นระยะท่านทูตลิขสิทธิ์ปานสมจิตเป็นท่านทูตอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว ใช่ไหมแล้วบังเอิญว่าพอท่านทูตดามเนี่ยกับ คู่สมรสคุณกิ่งเนี่ย มารับหน้าที่เป็น เอกอัครราชทูตไทยประจำซาอุดิอาระเบียก็มีโอกาสได้โทรกลับไปพูดคุยกับคุณแตน มีโอกาสได้โทรกลับไปพูดคุยกับคุณแตนก็เลยมี connection กันหน่อยหนึ่งไง แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ เนี่ยมีโอกาสได้มาเนี่ยอย่างสง่างาม ซาอุดีอาระเบียค่ะน้องวี ตอนนี้อยู่ ในทำเนียบท่านทูตค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวท่านทูตจะเมตตาพาออกไปดูโชว์ท่านทูตน่ารักมาก น่ารักมาก โอ้โหให้ฉันทำอะไรฉันทำหมดเลยนะเนี่ยทำเพื่อ ช่วยอะไรได้ช่วยหมดเลยบอกมาได้เลยฉันนะถ้าได้ใจไปแล้วนะ สุดชีวิต แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานวันชาติถ้ามาได้นะ แต่ละครมันน่าจะถ่ายถึงเดือนมีนาเมษาปีหน้า ถ้าเกิดสมมุติว่างานวันชาติถ้ามีโอกาสมาได้ จะมาช่วยจะมาพูดคุยกับคนไทยจะมาแต่งชุดไทย จะเอาชุดที่ท่าน เจ้าหญิงสิริวัณวลี เอามาใส่ที่นี่ ใส่ชุดไทย